หมาครับ สวิตเซอร์แลนด์ครับ สมองหมู ตีกอล์ฟครับ เอาแบบสนิทหรือไม่สนิท <laughs> แต่ละคนไม่เหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ หายตัวได้ครับ ทุเรียนครับ แค่ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ แว่นตาครับ comedy ครับ น่าจะเป็นแม่ผมมั้งครับ บังเอิญเจอเดินลงมาก็เจอกันเลย ร้อยครับ